Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการโหลดเจ้าตัวเกม JUMP Assemble Beta Test กันนะท่านผู้ชมนะ วิธีการง่ายๆไปรับชมกันเลยครับขั้นแรกนะครับให้มาที่ Play Store ของเราก่อนนะท่านผู้ชมนะมาที่ Play Store แล้วก็ไปที่มุมบนขวามือนะเห็นไหมมุมบนขวามือนะกดลงมานะครับ แล้วก็ไปในส่วนของคำว่านะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมกด ลูกศรตรงนี้ลงมานะครับ ดูตามเมาส์ได้เลย แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะฮะท่านผู้ชมนะ ไปในส่วนของสมัคร Gmail ใหม่นะครับ ผมจะทำการสมัคร Gmail ใหม่นะครับว่าเพิ่มบัญชีอื่นนะครับ ให้เราทำการกดเข้าไปนะครับ แล้วก็สมัคร Gmail ให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะทำการสมัคร Gmail ไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะฮะเมื่อเราทำการสมัคร Gmail เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนะให้เราไปโหลดนะครับ VPN ฟิลิปปินส์นะครับท่านผู้ชมนะพิมพ์ไป จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะให้เรานะครับโหลด VPN นะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับเป็นTunnelBear นะท่านผู้ชมนะ TunnelBear นะครับตัวนี้นะฮะ พิมพ์เข้าไปปุ๊บแล้วก็เลือกอันนี้นะครับ TunnelBear ตัวนี้แล้วกดติดตั้งนะครับ จากนั้นก็รอสักพักหนึ่งนะให้มันติดตั้งเสร็จสิ้นก่อนนะครับ แล้วเราก็เข้าไปนะครับ นี่รอสักพักหนึ่งฟึบติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นเราก็กดเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดอันนี้เราต้องสมัคร Account อะไรก่อนนะฮะแล้วก็ล็อกในส่วนล็อกอินตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะผมจะล็อกอินตรงนี้นะครับ แล้วก็ create account นะแล้วผมจะ create account ใหม่นะครับ สร้าง account ใหม่นะท่านผู้ชมนะ ผมจะสมัครไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกด create free account ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไป verify นะท่านผู้ชมนะไป verify มันนะครับ แล้วเราก็ไป verify นะในGmail เรานะครับไปที่ Gmail เรานะ คนดูนะ Gmail เข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปดูนะครับ มันจะส่งอีเมลมาไหมนี่มาแล้วส่งอีเมลมาแล้วก็ verify นะครับ เข้ามานะเป็น TunnelBear นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ verify my account นะครับ กด got it ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ อีเมล verify เรียบร้อยแล้วเราก็ไปเข้าแอปเหมือนเดิมนะ กลับมาเข้าแอปนะครับ แล้วก็ verify เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่มันก็จะเข้าเจ้าตัว <coughs> VPN ตัวนี้มาได้แล้วนะครับ เราก็ทำการเลือกนะครับว่าเราจะย้ายไปที่ไหนนะ ผมจะย้ายไปที่ฟิลิปปินส์เนาะท่านผู้ชมเนาะฟิลิปปินส์ตรงนี้นะครับ เลือกฟิลิปปินส์แล้วก็กด continue นะครับ แล้วก็กดตกลงนะฮะ นี่เราก็จะย้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะ เย้ ตัวนี้แหลมจัดๆเลยนะ แต่ว่ามันได้แค่ในส่วนของแป๊บเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเข้านะท่านผู้ชมนะปัดขึ้นมาก่อนนะฮะรอบหนึ่งปึ๊บแล้วก็ทำการนะครับล้างหน้าต่างนะ ยกเว้นเจ้าตัวหน้าต่าง VPN นะครับล้างหน้าต่างทุกอันที่มีตอนนี้ออกไปให้หมดนะครับล้างออกไปให้หมดนะ ฟึบนะฮะจากนั้นนะมากดค้างที่เจ้าตัวตรงรูป Google Play Store นะครับ แล้วกดในส่วนของข้อมูลแอป แล้วก็กดในส่วนของพื้นที่ข้อมูลนะตรงนี้แล้วก็กดล้างแคชให้เรียบร้อยนะครับ ปัดขึ้น จากนั้นก็ไปเข้าลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเป็นลิงก์เปิดเกมนะท่านผู้ชมลิงก์เปิดเจ้าตัวเกมJUMP Assemble นะท่านผู้ชมนะผมจะเปิดเข้ามาปุ๊บอันผมเซฟลิงก์ไว้เนาะเปิดเข้ามาปึ๊บนี่มันก็จะเข้ามาเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับถ้าใครไม่เข้าแบบนี้เราต้องเลือกที่อีเมลก่อนนะส่วนใหญ่มันจะผิดที่อีเมลนะครับเราต้องกดตรงนี้ก่อนนะนี่ตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเลือกที่อีเมลที่เราสมัครใหม่นะครับตรงนี้แล้วก็เลือกลงมาสุดเลยนะครับอันไหนที่เราสมัครใหม่เราก็เลือกอันนั้นนะครับนี่สมมติว่าพี่เลือกอันนี้สมัครใหม่พี่กดยอมรับ จากนั้นก็เข้าลิงก์อีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ปั๊บมันก็จะเปิดนี่ขึ้นมาได้เลยนะครับทดลองใช้ก่อนเปิดตัวแล้วก็กดติดตั้งได้เลย ตอนนี้ตอนติดตั้งนี่เราต้องรอให้มันขึ้นอันนี้ก่อนนะขึ้นโหลดก่อนนะครับค่อยออก VPN นะให้มันโหลดได้นะครับอันนี้แค่620 เมกเนาะท่านผู้ชมนะมันก็โหลดนิดเดียวแป๊บเดียวนะท่านผู้ชมนะ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะเราก็สามารถที่จะเข้าเล่นได้เลยนะครับผมแนะนำนะให้กลับไปต่อ VPN ก่อนนะครับแล้วก็เลือกในส่วนของฟิลิปปินส์นะครับแล้วกดเข้าเล่นนะฮะ เราจะมารอดูกันซิว่ามันจะเล่นได้ไหมแต่ทางเพจเขาประกาศว่ามันจะเริ่มเปิดจริงๆวันพรุ่งนี้นะครับเรากดอันนี้ให้เรียบร้อยก่อน วันพรุ่งนี้ในที่นี้ก็คือวันที่26นะท่านผู้ชมนะอ๋อเราต้องเลื่อนลงมาข้างล่างสุดด้วยนะครับเลื่อนลงมาล่างสุดเพื่อที่จะกดได้นะเรากด agree กดติ๊กถูกด้วยเมื่อกี้นี้นะครับ นี่มาแล้วว่าถึงจะจ้าเลยพี่ fix host รอแป๊บหนึ่งนะ ดูซิว่ามันโหลดอะไรไหมนี่มันกำลังโหลดนะครับโหลดลงอะไรต่างๆของเราให้เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้แค่รอนะครับท่านผู้ชมนะรอมันก่อนนี่นะฮะท่านผู้ชมนะนี่เราโหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับเขาบอกว่านะครับมันจะเปิดตอนวันที่26นะครับตอน 11 นาฬิกานะท่านผู้ชมนะ11 นาฬิกานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะก็รอดูกันสิว่าถ้ามันเปิดจริงแล้วนะครับเราจะสามารถเข้าเล่นได้ไหม11 นาฬิกานี่คือ 11 โมงนะ UTC เนี่ยก็คือเวลา ไออะไรนะฟิลิปปินส์ไออะไรนะ แล้วก็ประเทศไทยเรานั่นเองนะครับมันจะใช้โซนเดียวกันนะอันนี้เราก็ออกจากเกมนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ลองมาแล้วนะมันมีสิทธิ์จำกัดด้วยนะคุณดูนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า